สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Nutreeya Chanel นะคะ วันนี้นะคะจะมาพาทำนะคะ ต้มยำกระดูกหมูนะคะ ใส่เห็ดฟางนะคะ ไปดูส่วนผสมนะคะ แล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ก็จะมีนะคะกระดูกหมูนะคะ อันนี้เราซื้อมาเส้นหนึ่งนะคะ ก็ประมาณเกือบ3ขีดนะคะ มาหั่นแล้วก็จะได้10ชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องต้มยำนะคะ หอมแดง4หัวนะคะ กระเทียม4กลีบนะคะรากผักชี2ต้นนะคะ ตะไคร้1ต้นนะคะ แล้วก็ข่านะคะ ก็คือ1ชิ้นนะคะ แล้วก็มีซุปคนอร์ก้อนนะคะ1ก้อนนะคะ ใบมะกรูดนะคะ ใบกะเพรา ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดฟางนะคะ อันนี้เราซื้อมานะคะ มันก็จะเป็นถุงนึงก็30บาทนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูสดนะคะ เอาไปตำให้พอ ไม่ต้องละเอียดนะคะ ให้พอแหลกนะคะ แล้วเราก็ไปตั้งน้ำกันเลยค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่เครื่องต้มยำนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ หอมแดง ข่าตะไคร้นะคะ รากผักชีนะคะ2ต้นนะคะ กระเทียม4กลีบนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ เราก็ต้มให้ เครื่องต้มยำหอมนะคะ พอมันเดือดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่กระดูกหมูนะคะ ที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยนะคะ นี่นะคะ ถ้ามีฟองนะคะ เราก็ช้อนฟองออกนะคะ น้ำซุปก็จะได้ใสนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เติมคนอร์นะคะ หมูนะคะ1ก้อนลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะตุ๋น กระดูกหมูเนี่ยนะคะ ให้มันเปื่อยยุ่ยนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณสัก20นาทีนะคะ แล้วเราก็ปรุงรสชาตินะคะ ก็ใส่ ผงรสดีนะคะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำปลานะคะ ตามด้วยน้ำปลา ก็พอประมาณนะคะ กะเอานะคะ พอเราตุ๋นหมูนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ จนหมูเริ่มเปื่อยนะคะ สุกเปื่อยนะคะ เราก็มาใส่เห็ดฟางนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นชิมรสชาตินะคะ พอได้แล้วเราก็ใส่พริกขี้หนูนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีใบกะเพรานะคะ ที่เราเตรียมไว้ใส่ไปลงไปได้เลยนะคะ นี่นะคะ พอสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เราก็จะมาปรุงรสนะคะ ด้วยพริกป่นนะคะ เราก็ใส่พริกป่นลงไป 1 ช้อนนะคะ อันนี้เราต้องปิดแก๊สก่อนนะคะ กลิ่นหอมไหม จากนั้นนะคะเราก็เติมน้ำมะนาวนะคะ ลงไปนะคะ เอามะนาวอันนี้ 2 ช้อนนะคะ หรือ 2 ลูกนั่นเองนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ชิมรสชาติตามชอบได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันหน่อย อร่อยนะคะ เปรี้ยวแซ่บมากนะคะ เผ็ด นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มยำกระดูกหมูนะคะ ใส่เห็ดฟางนะคะ ไปลองทำทานกันดูนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาตักใส่ถ้วยนะคะ พร้อมรับประทานกันได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตักไปก็หอมไปนะคะ ใครนะคะที่ยังไม่รู้ว่าวันนี้จะทานอะไรนะคะ จะกินอะไรดีนะคะ นี่นะคะ อีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะ ที่แนะนำกันเลยนะคะ ต้มยำกระดูกหมูนะคะ ใส่เห็ดฟางนะคะ ค่ะ ใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ถูกใจคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ